สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมา เดินทางไกลนะครับ สำหรับทุกคนอาจจะเคยได้เดินมาก่อนครับ วันนี้เราก็จะมาเดิน แบบ limited นะครับผมนี่ครับผม
กล้องคมชัด1,000,000%
ไปได้ครับลูกทีม ก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึง ค่ายต่างๆนะครับ ไหนครับผม โอ้โห
มันต้องไลฟ์สดแล้วแหละ
กี่โมงแล้ววะ โอเคครับเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เราก็จะไปหาเห็ดกินในป่านะครับ <laughs> ไม่ได้การทำธุระที่แท้ถูกไม่ได้ ไปเอายางต่อ
ผมชัด100%โอ
เดินไปเรื่อยครับผม้
ย
สุดยอดครับแต่ละคน
ร่างกายกำยำ พร้อมเพรียงทุกคน
เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ครับเอาก็ มาเจอสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับ นั่นก็คือซากปรักหักพังโอ้ <laughs> บั้งไฟนะครับแล้วก็ เถียงนาน้อยของใครก็ไม่รู้นะครับ อยู่ตรงนั้นนะครับเราก็จะไม่ยุ่งนะครับ เราก็จะเดินไปต่อเรื่อยๆ ไปครับทุกคน เราก็มาเจออะไรบางอย่างครับ นี่ครับ ที่จริงเราอย่าไปเชื่อป้ายโง่ๆป้ายนี้นะครับเราควรเดินกลับไปทางนู้นนะครับ กลับไปทางนู้น ครับเราควรไปทางนี้นะครับ โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็ได้มาเจอป้ายอะไรอีกแล้วนะครับผม นั่นก็เป็นป้ายอีก3 กิโลนะครับผม โอ้ ครับผมไปครับผม เราก็ไปเจอกันอีก3 โลข้างหน้าครับผมโอเคครับตอนนี้เราก็ พากันมานั่งพักเหนื่อยนะครับ <laughs> ลูกเสือกำลังหิวข้าวนะครับตอนนี้
บ่มี
อีกข้างหน้าต่อไปนะครับดูป้ายที่เขาเขียนไว้นะครับ อีก10 โลนะจ๊ะ
รักนะ
<laughs> ตอนนี้เราก็มาถึงกำลังจะถึงด่านอะไรบางอย่างนะครับ
มีด่านที่3แล้วเนาะ
ครับ ตอนนี้นะครับกำลังมุ่งหน้าเดินทางไปนะครับ เหนื่อยมาก ยังมีอีกหลายคนนะครับที่ยังมาไม่ถึงนะ <laughs> อะไรของมันวะ โอเคครับทุกคนกำลังจะถึงนะครับเรารอให้ลูกเสือ คนอื่นไปก่อนนะครับผม
กลุ่มเขาพันมาอยู่คู่ครับ
โอเคครับ
กลุ่มผมยังพันมาอยู่ครับ
มันเป็นกลุ่มผสมเนี่ยครับ
ครับตอนนี้เราก็มาถึงด่านพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อยูทูบเบอร์
ครับผมเฮ้ยเสียงเขา
บัตรได้ไหม ฐานนี้นะคะ เป็นฐานที่4ฐานปฐมพยาบาล ตอบช่วยกันนะถ้าไม่ตอบช่วยกัน อันนี้เป็นระบบหมู่ไม่ใช่ระบบเดี่ยว จะผ่านการทดสอบ สมมติว่า มีงูเลื้อยออกมากัดขาเพื่อนทำไงคะ
ประมาณครับ
สมมติว่าระหว่างเดินทาง มีคนบ้าเอามีดมาแทงเพื่อน
ไม่งามฟาดหัวมันโลดครับไม่งามฟาดหัวมันโลดครับไม่งามฟาดหัวมันโลดครับ
โอเคครับเดินทางต่อไปครับผม
ได้ครับ
ไปครับผมเดินทางครับผม มุ่งหน้าสู่ฐานต่อไปครับผม นี่ครับผมโอ้ว่าไงครับ อาเทนาเอฟเอฟครับผม
ติดตามช่องผมเนี่ยครับ
โอ้ครับผม ตอนนี้เราก็กำลังจะไปถึงนะครับ โอเคครับผม โอ้โห หน้าตาตาได้ไหม ตัวอะไรตัวอะไร
ตัวอะไรนี่
ครับเราก็จะเจอแบบนี้นะครับผม
แหงบ่ โอ้ยใส่จาน
วางไว้นี่ละ อ่ะวางไว้ครับผม
ดูกูไอ้เหี้ยมึงคอยดูนะ จะมุดแม่งค้างโลดไอ้เหี้ย แม่มึงไอ้เหี้ย
ไอ้ผู้ใดว่าทำไงวะ
ไอ้หมู ไอ้หมูไงบ้านอยู่บนเนี้ยนี่
เฮ้ยไม่ต้องบอกเดี๋ยว
ไปก่อนไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ยบอกบัวเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น เขาเยอะแต่เต็มเขาเยอะ
โอ้ยเหี้ย
ไอ้หมูหักหักหัก
เฮ้ยไปดีเฮ้ยหวนใจหัว แก้วเล่นวะไปเอายัง
คอยสอด
เลี้ยลี่เลี้ยลี่เฮ้ยกูเฮ็ดหยังเนี่ยเฮ้ย กูครับใจเย็นครับ
ไปไปไป คุณครับเบาๆนี่นะครับ
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไร
โอ้ยแดงเข้มเลยกูเนี่ย ไฟใส่สีไหม สีกูไหลลูกสีกูไหล
มาซาเด็กกลุ่มนี้
มาจาก
เฮ้ยแมนยูเอาสีแดงแมนยูเอาสีแดงก่อน
โอ้
เออ เออ โอ้ เออ เฮ้ยเฮ้ยแมนยูเอาสีแดงเฮ้ยเฮ้ยแมนยูเอาสีแดงเฮ้ยเฮ้ยแมนยูเอาสีแดง แมนยู
อืม
เข้าตาบ่บาดนี่เข้าตาบ่บาดนี่
เสียบแล้วบ้าน
แก้วแก้ว
โอ้เบิ่งหนาเลยจัด
นี่ครับเบื้องหลังการได้ไปไหนมา
เอกเย็นไหม
อืม
โคตรเสียบเลย เอกเอกเอก
โอ้เกินบางที
ไหนมึงอ่ะมึงบอก
เออ
หนาเต็งตึงบอกตรงไอ้เหี้ย